นี่เรามาดูรถตู้เย็นครับ
วิ่งแล้วจะ
พวกนี้รถใหญ่ครับตู้เย็น
ใช่รถใส่
ตู้เย็นนี่ครับสวัสดีครับ นี่เรามาอยู่กับเอ่อเขาเรียกเอ่อตู้แอร์ใช่ไหม
ใช่ครับรถห้องเย็นครับ
ห้องเย็นนะครับรถห้องเย็น มีทั้ง รถบรรทุก
ครับ
แล้วก็รถกระบะ
ครับ
นะครับอันนี้อุปกรณ์ก็ ตอนนี้ก็มีฮิโน่ ที่เขาติดตั้งเป็นตู้เย็นตัวนี้น่าจะเป็นตู้ใหญ่เลยไหม
ใช่ครับของแอร์
ตู้ตัวนี้ไหมครับ
ไม่ครับอันนี้เขาเป็นของหกล้อหรือกระบะครับ
อ๋อ
อันนั้นก็เป็นของ
หกล้อ
สิบล้อ
สิบล้อจะใหญ่กว่านี้
ใหญ่ครับหน่วยของสิบล้อจะอยู่ตรงนู้น แอร์
อ๋อสิบล้อจะอยู่ฝั่งนู้น
แอร์
อันนี้คอมเอใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
ปาด คอมเอนี้เราใช้ กับรถด้วยหรือว่าใช้แต่กับตู้นี้อย่างเดียวครับ
เอ่อกับกับแอร์อย่างเดียวนะครับกับ
กับตู้หลังอย่างเดียว
เครื่อง ใช่ครับ เพราะว่าของแอร์หน้าของแอร์อะไรเขาจะมีแยกอยู่แล้ว
อ๋อ มีแยก
ใช่ครับ
แล้วเราจะเอาปั่นยังไงครับ อย่างอย่างอย่างสมมติรถ
ก็ เราก็ติดตั้งพวกขาคอมแล้วก็พวกใส่สายพานพวกอะไรเงี้ยทำความเย็นของเขาเดี๋ยวเขาจะปั่นเขาเองครับเราจะติดตั้งแยก
อ๋อ คล้ายๆว่ารถคันนี้มีคอมเอสองตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ย ทำได้เหรอพี่
ได้ครับเราก็ใส่ขาคอมเสริมเข้าไป
เปิดให้ผมดูได้ไหมครับ
เราต้องดูคันนี้ครับ
อ๋อต้องโอ้ลืมไป <laughs> ลืมไปว่าคันนั้นเปิดฝากระโปรงแล้ว เฮ้ย ติดคอมแอร์เคยเห็นแต่เขาติดไดชาร์จกันสองตัวสามตัว
ภายใต้แบรนด์ MIJ พี่เรามาในนามแบรนด์ MIJ ครับผม
อ๋อนี่ครับ MIJ นะครับ
ใช่ครับ MIJ เป็นแอร์นำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
มันอยู่ด้านล่างเหรอ
ใช่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวผมลองส่องข้างบนนะ มันจะมองเห็นไหม
นี่เขาจะอยู่นี่ครับเห็นไหมเราจะทำขารับใหม่ตัวครับ
อือหือ โอ้โห มองแทบไม่เห็นเลย
ใช่ครับเราก็จะเสริมมูเลนะ
แต่คอมคอมเอรถก็คือทางนี้ต่างหาก
ใช่ครับต่างหากก็คือของเราจะไม่ยุ่งกับรถของรถเขาอยู่แล้ว
อืม
เราแค่เราเสริมขึ้นมาเฉย
ทุกรุ่นไหมครับ
รุ่น
อีสุได้ไหม
ได้ครับอีซูอะไรก็ได้หมดเลยครับ
อีสุใส่คอมเอได้ไหม
ได้หมดเลยครับ
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับอีซูเราก็ติดไปเยอะแล้ว
อีสุติดไปเยอะแล้วคอมเอสองตัวนี่นะ
ครับ
โอ้สุดยอดเลย ถ้าเราจะไปติดตั้งไปติดตั้งที่ไหนได้ครับ
เอ่อบางปิ้งครับอยู่สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ
ครับซอยวัดบางปิ้ง
วัดวัดอะไรนะครับ
วัดบางปิ้งครับ
วัดบางปิ้ง
ใช่ครับ
อ๋อไปติดตั้งที่นู้นได้เลย
ได้เลยครับ
อืมถ้าสมมติถ้าเราติดตั้งแค่คอมเอได้ไหม
ต้องทำแอร์
ใช่
เราก็ส่วนใหญ่แอร์ของรถเขาก็มีอยู่แล้วไงพี่ก็คือที่เราติดตั้งคอมแอร์คือเขาซื้อ
อ๋อ
รถไปวิ่งส่งของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่งของโอ้โหใช้คอมสองตัว
ใช่ ใช่ครับ
ผมหาวิธีติดตั้งคอมแอร์สองตัวอย่างนี้มานานแล้ว แต่ยังทำไม่ได้ยังหาไม่ได้นะครับ ใครอยากติดคอมแอร์สองตัวนะครับ
ก็
ไป
เดี๋ยวเราทำขาเพราะเราไปทำตัวบล็อก รับรับกับเครื่องเราอยู่แล้วไงที่กับแล้วเราก็ใส่
แล้วสมมติถ้าเราจะสั่ง สั่งขา
ได้ครับได้
สั่งขากับคอมแอร์นี่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
สั่งสั่งขาที่เราจะต้องยึดกับตรง
ได้
ตรงนี้ มันจะมีมอเล่ให้เลยหรือว่ายังไง
ได้ครับมีให้ครบชุดพร้อมติดตั้งเลยครับ
พร้อมติดตั้งเราเอาไปติดตั้งเองได้ไหม
ได้ครับก็เดี๋ยวเราส่งให้ลูกค้าไปติดตั้งได้เลย
อืม มันอยู่ประมาณเท่าไหร่ราคาต้องสอบถามอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับรายละเอียด
อ๋อแล้วมีเบอร์โทรที่ติดต่อไหม
มีครับ
ครับครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไว้ให้ผมด้วยแล้วกัน
ได้
เพื่อผมเนี่ยผมหามานานแล้วไอ้ ติดตั้งขาคอมเอเงี้ย
ครับ
เพราะว่าคนเขาหาเยอะ
ครับ
แต่มันไม่มีที่ติดตั้ง
มาที่สมุทรปราการเลยครับสมุทรปราการ
อืม นี่น่าจะเป็น
อันนี้ของนี่ครับของเครื่องใหญ่ของสิบล้อ
คอมเอ อ๋อ
ตัวนี้
เอาแล้วตัวนี้ปั่นปั่นตรงไหนอ่ะ
นี่ครับนี่ครับ อยู่ที่ตัวนี้
อ้าว อู้
ตัวนี้
อ๋อ
เป็น
อันนี้คือใช้ เอ่อ
ใช้ไฟฟ้าครับ
ใช้สามร้อยแปด
ไฟฟ้า
อันนี้เป็นไฟฟ้าสามร้อยแปดสิบโวลต์
สิบโวลต์
โอ้โห
ในระหว่างวิ่งเราก็ใช้เครื่องยนต์
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์
ใช่ครับเครื่องยนต์
ใช่ใช้เครื่องยนต์อันนี้เป็น
อ้าว
sub engine เป็นเครื่องแยกต่างหากที่ไม่เกี่ยวกับตัวรถ
ไม่เกี่ยวกับตัวรถเลย
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเลยมีถังน้ำมันมีแบตเตอรี่แยกต่างหาก
เป็นเป็นเอ่อโซเอ้ยเบนซินหรือดีเซล
อ่าดีเซลครับดีเซล
ดีเซล
อ๋อ
สามสูบ
อ้าวตอนแรกผมนึกว่าแต่ เครื่องเป็นแค่เครื่องตัวนี้
อ๋อไม่ใช่ครับมันจะมันจะมีสองอย่างก็คือในส่วนของรถใหญ่อย่างสิบล้อเทรลเลอร์พวกเนี้ยรถใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะมีเครื่องแยก
โอ้โห ถ้าตัวนี้เย็นแน่นอนครับ
อันนี้ของรถบัสครับ
เจี๊ยบเลยเพราะว่ามันเป็นรถบัสรถทัวร์เขาใช้กันนะครับ
ใช่ในในส่วนของบัสเราก็มีแอร์บัส
เนี่ย โห สุดยอดเลย เครื่องต่างหากเลยตัวนี้
ใช่
แอร์นี่เย็นเจี๊ยบเลย
รถก็อย่าง มีของอยู่ระหว่างทางเงี้ยรถพี่เสียก็ไม่รถพี่เสียไปไม่ได้แต่ว่า เราทำความเย็นได้ของในตู้ไม่เสียแน่นอน
อืมนี่ครับ ตัวนี้ราคาน่าจะ
หก
แสน
หกแสนกว่า
ถึง ถึงไหมหกแสน
แสนกว่า
หกแสนกว่า โอ้โห หกแสนกว่าครับ อือหือ สุดยอดเลย สวยงามครับ
ตัวนี้เขาเขาตัวนี้ของเขาเป็นเครื่องยนต์เขาของเขามีสองระบบไง ระบบไฟฟ้ากับระบบนี้
อ๋อใช้สองระบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับของกระบะก็มีนะพี่กระบะก็จะเป็นตัวนู้นสองระบบ ของกระบะจะเป็นสองระบบเหมือนกัน
อ๋อ
แบบเนี้ยเป็นแค่ระบบเดียวครับใช้เครื่องยนต์ฉุดแต่ถ้าตัวนู้นจะมีใช้ไฟฟ้าฉุดด้วย คือพี่วิ่งงานเสร็จพี่เข้าช่องโหลดของหรืออะไรเงี้ยพี่ก็เสียบไฟฟ้าได้เลยดับเครื่องยนต์ได้เลยครับ
ดับเครื่องยนต์รถเราได้เลยเป็นสองระบบ อ๋อ สบายเลยครับ นี่ นี่ก็ของแผงรถบัส
อันนั้นของบัสครับแอร์รถบัส
ของรถบัส ก็มีนะครับนี่ ตัวนี้ สวยงามมากเลย อันนี้เครื่อง สามสูบนะครับตัวนี้
สามสูบครับยันมาครับยันมา
สามสูบ เครื่องรถไถครับชัดๆเลยเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่เหมือนกัน
ใช่เลย เครื่องรถไถที่ไม่มีเทอร์โบ
ครับ
ใช่ไหมพี่อ้ำ ยังมางงอีก ใส่ไหม เอาไปใส่เราไม่ใส่เครื่องเสียงเราซื้อนี่หกแสน
หกแสน หกแสนกว่า
หกแสนกว่าพี่ รถกระบะคันหนึ่งเลยไหม แพงกว่าเครื่องปั่นผมอีกเครื่องปั่นผมสามแสนเอง เครื่องปั่นใส่รถแห่ผมอะ
เรามีรับประกันทุกอย่างนะครับ
อืม
แต่ถ้ามาจองมาจองในบูธงานนี้เรารับประกันสองปีแต่ถ้าข้างนอกจะอีก อีกอีกนั่นหนึ่ง
อีกกี่วันครับจะ
อะไร
อีกกี่วันจะปิดบูธ
สามวันครับ
อีก
ไอยอีกอีกสองวัน
อีก อีกสองวัน
ปิดวันอาทิตย์ครับ
ปิดวันอาทิตย์ โอ้โห ถ้าเรามา ซื้อที่นี่จองที่นี่ก็จะถูกกว่าเดิม
เราจองที่จะถูกครับเรามี
พี่ขอนำบัตรไอ้นั้นด้วยนะ
ได้ครับได้
นำบัตรเดี๋ยวผมจะโทรสั่ง ขา ขาคม ได้ของเล่นใหม่แล้ว
เดี๋ยวเราอยากได้
เนี่ย
บัตร
นี่ครับเบอร์โทร
นี่ครับนำบัตรติดต่อเซลล์ได้เลยครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนามบัตรนี้ติดต่อ
เราสามารถสอบถามได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับได้เลยครับ
นี่
หรือว่านั่งก็โทรมาที่นี่ก็ได้ ตามนี้ได้เลยครับ
ได้ครับ
ตามแผ่นนี้ก็ได้ ได้หมดถ้ามีของ ได้
นี่ครับ
โทรมาได้เลยครับ
ผมจะเอา ผมจะเอาคอมเอ แต่ไม่ปั่นเอนะครับ เอฟ ซี น่าจะรู้ เอาคอมเอไปแต่ว่าไม่ปั่นเอ
พี่ต้องพี่เอาไปติดอะไรอะครับ
<laughs> งานงานซ่อมนี่ก็รับ
รับครับรับ
โอ้โห สุดยอดเลย ซ่อมก็รับ
เรารับทุกรุ่น
ทุกรุ่น
ครับ
ไม่ว่าแต่แบบไหน
ทุกยี่ห้อ
รับติดตั้งรับ
ติดครับแต่ติดตั้งส่วนใหญ่เราจะเน้นขายแอร์เราแต่ถ้างานซ่อมเรารับหมด
ซ่อมรับหมด
ครับรับหมด
อ๋อ แต่ว่าพูดถึง
เป็นรถเป็นรถห้องเย็นนะครับ
อ๋อ เฉพาะห้องเย็นนะ
ครับ
อันอื่นไม่ <laughs> ไม่ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เอ่อคือเฉพาะนี่ครับ
ครับ
ห้องเย็น ก็จะมีเอ่ออันนี้เขาเรียกว่ามิเตอร์นะครับ เดี๋ยว เนี่ย
อันนี้หน้าจอครับหน้าจอ
หน้าจอเวลาเราปรับ
ใช่ครับปรับ
อุณหภูมิ
เซตแล้วก็ขึ้นลงอุณหภูมิได้เลย
นะครับ นั่นแหละใช่
อันนี้จะถ้าอย่างมี alarm ใช้ไปมี alarm ขึ้นเราก็กดดูที่นี่ได้เลย
<coughs> ใช่เนี่ยมันจะมีจะมีตัวเนี่ยบอกบอกเงี้ย
ใช่
นี่ครับ กี่องศาอะไรยังไง
ใช่ครับ
มันจะมีบอก
ได้เลยเราใช้กี่องศาอะไรก็ตั้งได้เลย
หมด ใช่แล้วก็
อันนี้จะเป็นรูปเต่านี่จะเป็นเดิน slow นะเขามีสองระบบเขาเดินชืดพอเสร็จแล้วอ่ะบางทีเราพออุณหภูมิใกล้ๆที่เขาจะนั่นเขาจะเดิน
อ๋อ
slow ตืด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 ของเขาไปอย่างนี้ครับแล้วมี
อื ม สุดยอดเลย
เดิน slow มีอะไรอย่าง
แต่เนี่ยเย็นแน่นอนครับ เพราะว่าผมเคยใช้ รถทัวร์ รถทัวร์จะบางบางคันจะใหญ่กว่านี้นะ บางคันจะมีรุ่นใหญ่กว่านี้ เย็นฉ่ำเลยแหละรถทัวร์
นี่พี่ ดูนี่โฮมแอร์รถนี่แอร์รถบัส
เนี่ย เออรถบัสเนี่ย
ใช่ครับ
ทุกคันต้องมีครับ เนี่ย สุดยอดเลย แผงรถบัสครับ นี่น่าจะใส่อยู่แผงข้างหลัง ใส่อยู่แผงข้างหลังแล้วก็ยิง โอ้โห บางคันก็ตรงกลาง เนี่ยเหมือนคันนี้ใช่ไหม สวยงามมากเลย โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็รอชมคลิปต่อไป สวัสดีครับ